ลองหลับตานึกภาพตามกันดูนะคะ ผู้หญิงในยุควิกตอเรียที่เราเห็นในหนังบ่อยๆ
ครับ
รูปร่างแบบนาฬิกาทราย เอวคอดกิ่วมากๆ ดูบอบบางพร้อมจะเป็นลมตลอดเวลา
อืม แล้วเบื้องหลังภาพนั้นก็คือคอร์เซ็ต
ใช่ค่ะ สิ่งที่หลายคนเรียกว่าเครื่องทรมานที่บีบรัดจนซี่โครงผิดรูป อวัยวะภายในเคลื่อนที่ แต่ภาพจำพวกนี้เนี่ยมันคือเรื่องจริงทั้งหมดเลยเหรอคะ หรือมันเป็นแค่ตำนานที่เขาเล่าต่อๆกันมา
นั่นคือหัวใจของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลยครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่าแฟชั่นที่ทั้งดังแล้วก็ฉาวโฉ่ที่สุดชิ้นหนึ่งในประวัติศาสตร์เนี่ย อะไรคือเรื่องจริง อะไรคือมายาคติ
น่าสนใจมากค่ะ
เราจะดูกันว่าทำไมผู้หญิงยุคนั้นถึงยอมแลกลมหายใจกับคำว่างาม แล้วใครกันแน่ที่สร้างภาพจำน่ากลัวๆนี้ให้กับคอร์เซ็ต
เยี่ยมเลยค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็เอ่อมาจากการสังเคราะห์หลายแหล่งมากเลย ทั้งบทความประวัติศาสตร์ บันทึกการแพทย์จริง ๆ ในยุคนั้น
อืมครับ แล้วก็มีมุมมองจากนักประวัติศาสตร์เครื่องแต่งกายสมัยใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ และที่พิเศษคือมีมุมมองจากคนที่ใส่ชุดย้อนยุคจริง ๆ ในปัจจุบันด้วย ซึ่งให้ภาพที่ต่างออกไปเลย เราจะมาดูกันค่ะว่าความจริงหลังเชือกที่รัดแน่นเส้นนั้นคืออะไรกันแน่ เรามาเริ่มกันที่ภาพจำสุดคลาสสิกก่อนเลยนะคะ ในยุควิกตอเรียเนี่ย อุดมคติของผู้หญิงคือการเป็น Angel in the House
นางฟ้าในบ้าน
ใช่ค่ะ ต้องดูบอบบาง น่าทะนุถนอม ซึ่งคอร์เซ็ตก็คือเครื่องมือสำคัญในการสร้างสรีระแบบนั้นขึ้นมาถูกไหมคะ
ใช่เลยครับ และสิ่งที่ทำให้ศตวรรษที่ สิบเก้า มันต่างจากยุคก่อนๆ ก็คือ นวัตกรรมที่ทำให้การรัดเอวแบบสุดขั้วเนี่ย มันเป็นไปได้จริงขึ้นมา
อ๋อ มีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยคือ การประดิษฐ์ตาไก่โลหะครับ หรือ metal eyelets มันแข็งแรงมากทำให้ดึงเชือกได้แน่นสุดๆ โดยที่ผ้าไม่ขาดเหมือนสมัยก่อน
อืม
สอง คือ วัสดุที่ใช้ทำโครงเสริมหรือที่เรียกว่า boning มีทั้งเหล็กและก็ที่นิยมมากคือกระดูกวาฬที่เรียกว่าเบลีน
กระดูกวาฬเหรอคะ
ใช่ครับ มันมหัศจรรย์มาก คือมันแข็งพอที่จะดัดสรีระได้ แต่ก็ยืดหยุ่นพอที่จะไม่หักง่าย
เท่ากับว่าเทคโนโลยีในยุคนั้นทำให้ร่างกายมนุษย์กลายเป็นสิ่งที่แบบดัดแปลงได้มากขึ้นเหมือนเป็นดินน้ำมันเลย
อาจจะเปรียบเทียบแบบนั้นก็ได้ครับ แล้วยังมีเทคนิค steam molding อีก คือใช้ไอน้ำร้อนๆ ไปอบคอร์เซ็ตบนหุ่น ให้มันคงรูปโค้งเว้าอย่างถาวรไปเลย
โห
พอเทคโนโลยี สาม อย่างเนี้ยมารวมกัน ก็เกิดเป็นคอร์เซ็ตที่บีบอัดรูปร่างผู้หญิงได้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องเล่าสยองสยองที่เราได้ยินกัน
ซึ่งเรื่องเล่าพวกนั้นก็ดูจะมีหลักฐานสนับสนุนเยอะมากเลย ที่ชัดที่สุดก็คงเป็นเรื่องปัญหาการหายใจ
ครับ
คือถูกรัดแน่นขนาดนั้น ปอดคงขยายตัวได้ไม่เต็มที่แน่ ๆ การเป็นลมง่าย ๆ ที่เราเห็นในหนังก็อาจจะมาจากเรื่องนี้จริง
เป็นไปได้สูงมากครับ แล้วมันไม่ได้กระทบแค่ปอดนะ ลองนึกภาพอวัยวะในช่องท้องทั้งหมดที่ถูกบีบอัดเข้าด้วยกันสิครับ
โอ้โห
ตับ กระเพาะ ลำไส้ ทุกอย่างถูกดันลงไปกองข้างล่างหมดเลยทำให้เกิดอาการอาหารไม่ย่อย ท้องผูกเรื้อรัง ซึ่งเรื่องพวกนี้มีบันทึกไว้จริง ๆ ในเอกสารการแพทย์สมัยนั้น
เคยเห็นภาพที่น่ากลัวกว่านั้นอีกค่ะ ที่ Royal College of Surgeons ในลอนดอน เขามีโครงกระดูกของผู้หญิงจากยุคนั้นจัดแสดงอยู่
อ๋อครับครับ
เห็นชัดเลยว่าซี่โครงส่วนล่างมันบิดเบี้ยวผิดรูปไปเลย เหมือนถูกบีบเข้ามาหากันจนเสียทรงถาวร อันนี้คือหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้เลย
ถูกต้องครับ นั่นคือหลักฐานเชิงกายภาพที่ชัดเจนมากชิ้นหนึ่งเลย แล้วยังมีภาพเอ็กซเรย์จากงานศึกษาของดรโอฟอร์เวลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด อีกที่โชว์ให้เห็นเลยว่าอวัยวะภายในมันถูกดันลงไปต่ำขนาดไหน
อืม แต่มันก็มีกรณีที่เลวร้ายกว่านั้นอีกนะครับ อย่างเคสของคุณแมรี่ฮอลิเดย์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ที่เสียชีวิตเพราะโพรงเหล็กจากคอร์เซ็ตที่เธอใส่ มันหักแล้วก็ทิ่มทะลุหัวใจ
โห ฟังดูแล้วก็น่ากลัวจริง ๆ นะคะ แต่ทำไมผู้หญิงถึงยอมทนกับความเจ็บปวดขนาดนี้ล่ะ มันเป็นแค่เรื่องความสวยงามอย่างเดียวจริง ๆ เหรอคะ
ทำไมถึงยอมทน อืม นั่นเป็นคำถามที่ดีมากครับ คือจริง ๆ แล้วมันซับซ้อนกว่านั้นมาก ความงามเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่มันยังเชื่อมโยงกับสถานะทางสังคมและศีลธรรมอย่างแยกไม่ออกเลย
สถานะทางสังคมเหรอคะ ยังไงเอ่ย การใส่คอร์เซ็ตที่รัดแน่นจนทำงานหนักไม่ได้เนี่ย มันเป็นการประกาศแบบไม่ต้องพูดเลยว่า ฉันมาจากครอบครัวมีฐานะ ไม่ต้องทำงานใช้แรงงาน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนการแสดงฐานะผ่านความไม่สะดวกสบายของร่างกายนี่เอง
ใช่ครับ แล้วมันยังเกี่ยวกับศีลธรรมด้วยนะคำว่า straight laced ในภาษาอังกฤษที่แปลว่าคนที่เคร่งศีลธรรมมากๆ เนี่ย รากศัพท์มันมาจากการผูกเชือกแน่นของคอร์เซ็ตเลย
จริงเหรอคะ
ครับ คอร์เซ็ตเลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของการควบคุมร่างกาย ควบคุมกิเลสตัณหา เป็นการแสดงออกถึงความมีวินัยของผู้หญิงในยุคนั้น
แสดงว่ายุคนั้นนี่ความงาม ความเจ็บปวด สถานะทางสังคม มันผูกติดกันไปหมดเลย แล้วดูเหมือนว่าคอร์เซ็ตจะไม่ใช่แฟชั่นอันตรายอย่างเดียวของยุคนั้นด้วยนะคะ
ไม่ใช่เลยครับ คอร์เซ็ตอาจจะดังที่สุด แต่ตู้เสื้อผ้าของผู้หญิงวิกตอเรียเนียนเนี่ยเต็มไปด้วยอันตรายรอบด้านเลย
อย่างเช่นอะไรคะ
ลองนึกถึงชุดคลีโนไลน์หรือกระโปรงสุ่มไก่ที่บานๆดูสิครับ
อ๋อค่ะ
มันทำจากโครงเหล็กกับผ้าหลายชั้นที่ติดไฟง่ายมาก และในยุคที่ยังใช้ตะเกียงกับเตาผิงกันอยู่เนี่ย มันคือหายนะดีๆ นี่เอง มีบันทึกจากปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด บอกว่า มีผู้หญิงเสียชีวิตจากชุดคลีโนไลน์ติดไฟ เฉลี่ยสัปดาห์ละ สาม คน
สัปดาห์ละสามคน โห นั่นมันน่าตกใจมาก แล้วยังมีเรื่องสีที่ใช้ย้อมผ้าอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะสีเขียวของชิลีหรือ Scheele's Green เป็นสีเขียวมรกตที่สวยแล้วก็ฮิตมาก แต่สีนี้มีส่วนผสมของสารหนู หรืออาร์เซนิกในปริมาณสูง
สารหนูเลยเหรอคะ
ครับพอใส่แล้วเหงื่อออก สารหนูก็จะซึมเข้าผิวหนังทำให้เกิดแผลผุพอง อาจจะถึงขั้นเป็นมะเร็ง แล้วก็เสียชีวิตได้เลย คือการแต่งตัวสวยในยุคนั้นเนี่ยอาจจะหมายถึงการเอาชีวิตเข้าแลกจริง ๆ
โอเคค่ะ ทั้งหมดที่เล่ามานี่คือภาพจำสุดหลอนที่เราคุ้นเคย แต่ข้อมูลจากอีกฝั่ง โดยเฉพาะจากกลุ่มคนที่ใส่ชุดย้อนยุคจริง ๆ เนี่ย กลับให้ภาพที่ต่างออกไปเลย หรือว่าภาพจำของเครื่องทรมานที่เราคุ้นเคยกัน จะเป็นแค่มายาคติที่ถูกสร้างขึ้นมาค่ะ
ตรงเนี้ยคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยครับ เราต้องเข้าใจความแตกต่างระหว่างคำสองคำก่อน คือ tight lacing กับ corsetry
ค่ะ
เรื่องสยองขวัญที่เราได้ยินกันส่วนใหญ่ ทั้งซี่โครงผิดรูป อวัยวะเคลื่อนที่ ล้วนมาจาก tight lacing ครับ ซึ่งก็คือการพยายามลดขนาดเอวให้เล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
มันเป็นแฟชั่นแบบสุดโต่งที่ทำกันในคนกลุ่มน้อยมากๆ ไม่ใช่สิ่งที่ผู้หญิงทั่วไปเขาทำกัน
หมายความว่า โครงกระดูกที่บิดเบี้ยวในพิพิธภัณฑ์นั้นอาจจะเป็นกรณีสุดโต่ง ไม่ใช่ตัวแทนของผู้หญิงส่วนใหญ่ เหมือนเราเอานักเพาะกายโอลิมปิกมาเป็นมาตรฐานของคนออกกำลังกายทั่วไป แบบนั้นหรือเปล่าคะ
เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนมากครับ ในขณะที่ corsetry คือการใส่คอร์เซ็ตในชีวิตประจำวันของผู้หญิงแทบทุกชนชั้นเลย ตั้งแต่คนรวยไปจนถึงคนทำงาน ซึ่งไม่ได้รัดแน่นจนหายใจไม่ออก แต่มีหน้าที่อื่นที่สำคัญมากที่เรามักจะมองข้ามไป
หน้าที่อื่นเหรอคะ นอกจากทำให้เอวเล็กมีอะไรอีกคะ
อย่างแรกเลยที่ง่ายที่สุด ในยุคที่ยังไม่มีบรา คอร์เซ็ตทำหน้าที่เป็นชุดชั้นในชิ้นแรกที่ช่วยพยุงหน้าอกครับ
อ๋อ ก็สมเหตุสมผลค่ะ
สอง คือการพยุงหลัง เรื่องนี้น่าสนใจมาก โดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงชั้นชั้นแรงงานที่ต้องทำงานหนัก ก้มๆเงยๆทั้งวัน คอร์เซ็ตจะทำหน้าที่เหมือนเข็มขัดพยุงหลังในปัจจุบันเลย ช่วยลดอาการปวดเมื่อยได้ดีมาก
น่าทึ่งมากค่ะ ไม่เคยนึกถึงมุมนี้เลย เรามักจะเห็นภาพคอร์เซ็ตอยู่กับสตรีชั้นสูง แต่ลืมไปว่าผู้หญิงทำงานก็ใส่มันเหมือนกัน แล้วสำหรับพวกเขามันอาจจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ทำงานดีขึ้นด้วยซ้ำ
ถูกต้องครับ และอีกหน้าที่ที่สำคัญมากคือการรับน้ำหนักกระโปรง
รับน้ำหนักกระโปรง
ใช่ครับ ในยุคนั้นผู้หญิงใส่กระโปรงกับซับในหลายชั้น ซึ่งมันหนักมาก ถ้าใช้แค่เชือกผูกที่เอวเนี่ย น้ำหนักทั้งหมดจะกดลงจุดเดียวแล้วมันจะเจ็บมาก แต่คอร์เซ็ตที่เป็นโครงแข็งจะช่วยกระจายน้ำหนักของกระโปรงทั้งหมดลงมาที่สะโพกทำให้ใส่เสื้อผ้าหนักๆได้สบายขึ้น
โอเค ประเด็นนี้ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย แต่มันก็ยังทิ้งคำถามไว้อยู่ดี แล้วภาพของผู้หญิงเอวคอดกิ่วที่เราเห็นในภาพถ่ายล่ะคะ ถ้าพวกเธอส่วนใหญ่ไม่ได้รัดเอวจนสุดโต่ง แล้วพวกเธอสร้างหุ่นทรงนาฬิกาทรายแบบนั้นขึ้นมาได้ยังไง
นั่นคืออีกหนึ่งมายาคติที่น่าสนใจครับ รูปร่างที่เราเห็นส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากการลบ คือการบีบเอวให้เล็กอย่างเดียว แต่มันคือภาพลวงตาที่เกิดจากการใช้เทคนิคบวก หรือเสริมส่วนอื่นให้ดูใหญ่ขึ้นต่างหาก
หมายถึงการเสริมฟองน้ำอะไรแบบนั้นเหรอคะ
ใช่เลยครับ มีการบุฟองน้ำหรือวัสดุเสริมช่วงหน้าอกกับสะโพก เพื่อสร้างส่วนโค้งส่วนเว้าให้มากขึ้น พอหน้าอกกับสะโพกดูใหญ่ขึ้น เอวก็จะดูเล็กลงไปเองโดยอัตโนมัติ
อ๋อ เป็นเรื่องของสัดส่วนนี่เอง
ใช่ครับ ส่วนความเชื่อเรื่องการผ่าตัดถอดซี่โครง อันนั้นยืนยันได้เลยว่าเป็นแค่ตำนานครับ ในยุคนั้นที่ยังไม่มียาปฏิชีวนะดีๆ การผ่าตัดใหญ่แบบนั้น แทบจะเท่ากับการฆ่าตัวตายเลย เป็นไปไม่ได้ทางการแพทย์ครับ
ตรงนี้แหละค่ะที่มันต้องสนใจจริง ๆ พอได้ฟังแบบนี้แล้วมันก็สงสัยเลยว่า ถ้าคอร์เซ็ตสำหรับคนส่วนใหญ่เป็นแค่ชุดชั้นในที่ใช้งานได้จริง แล้วทำไมภาพจำในสื่อสมัยใหม่ ไม่ว่าจะหนังอย่าง Pirates of the Caribbean หรือซีรีส์อย่าง Bridgerton ถึงยังนำเสนอภาพการใส่ที่ดูเจ็บปวด แล้วก็ใช้มันเป็นสัญลักษณ์ของการกดขี่ผู้หญิงอยู่ล่ะคะ ภาพจำร้ายๆนี้มันมาจากไหนกันแน่
ที่มาของภาพจำนี้ซับซ้อนมากครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่ถูกสร้างขึ้นอย่างเป็นระบบเลย กลุ่มแรกที่ต้องพูดถึงคือกลุ่มปฏิรูปการแต่งกาย หรือ Dress Reformers ในศตวรรษที่ สิบเก้า เอง
อืม
ซึ่งมีการเคลื่อนไหวต่อต้านคอร์เซ็ตอย่างจริงจัง แต่ที่น่าสนใจคือผู้นำการเคลื่อนไหวบางคนเป็นผู้ชายครับ
ผู้ชายเหรอคะ เขาต่อต้านด้วยเหตุผลอะไร เป็นห่วงสุขภาพผู้หญิงเหรอคะ
นั่นคือสิ่งที่เขาอ้างครับ
อืม
แต่ถ้าไปดูแนวคิดเบื้องหลังของนักปรัชญาอย่างรุสโซ จะพบว่าเขามองว่าการที่ผู้หญิงแต่งตัวเน้นสัดส่วนร่างกายเนี่ย มันเป็นอันตรายต่อศีลธรรมของผู้ชาย เพราะมันปลุกเร้าตัณหา
เดี๋ยวนะคะ สรุปคือผู้ชายบางกลุ่มบอกให้ผู้หญิงเลิกใส่คอร์เซ็ตไม่ใช่เพื่อปลดปล่อยผู้หญิง แต่เพื่อไม่ให้ตัวเองวอกแวกอย่างนั้นเหรอคะ ฟังดูเหมือนเป็นการควบคุมอีกรูปแบบเลย
ใช่ครับ มันคือการควบคุมการแสดงออกของผู้หญิงภายใต้หน้ากากของความห่วงใย แต่กระแสต่อต้านที่รุนแรงและส่งผลกระทบมากที่สุดจริง ๆ มาในช่วงที่การเรียกร้องสิทธิเลือกตั้งของผู้หญิง หรือ suffrage movement กำลังเติบโต
แล้วมันเกี่ยวข้องกันยังไงคะ
มันคือโฆษณาชวนเชื่อเพื่อต่อต้านสิทธิสตรีครับ ฝ่ายที่ต่อต้านการให้สิทธิเลือกตั้งผู้หญิง มักจะโจมตีคอร์เซ็ตเพื่อสร้างภาพว่าผู้หญิงเป็นเพศที่หลงใหลในเรื่องไร้สาระ ยอมทนเจ็บปวดเพื่อความสวยงาม เป็นทาสของแฟชั่น
โห
และด้วยเหตุนี้ก็เลยไม่มีเหตุผลพอที่จะมีส่วนร่วมทางการเมือง การโจมตีคอร์เซ็ตจึงเป็นวิธีลดทอนคุณค่าและสติปัญญาของผู้หญิงทั้งหมด
นี่มันการเมืองชัดๆเลย ไม่น่าเชื่อว่าเสื้อผ้าชิ้นเดียวจะกลายเป็นเครื่องมือในการต่อสู้ทางการเมืองได้ขนาดนี้ แล้วเหมือนเคยได้ยินว่า อุตสาหกรรมแฟชั่นยุคนั้น ส่วนใหญ่บริหารโดยผู้หญิงด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ร้านตัดเสื้อ ร้านทำคอร์เซ็ตส่วนใหญ่ บริหารโดยผู้หญิง การโจมตีอุตสาหกรรมนี้ จึงเป็นการโจมตีความสำเร็จ และความเป็นอิสระทางเศรษฐกิจของผู้หญิงไปในตัวด้วย
เข้าใจที่มาในอดีตแล้วค่ะ แล้วทำไมภาพจำนี้ถึงยังแข็งแกร่งมาจนถึงสื่อยุคปัจจุบันล่ะ ทำไมทีมสร้างหนังยังนำเสนอภาพแบบนั้นอยู่
ส่วนหนึ่งมาจากความเข้าใจผิดของสื่อสมัยใหม่เองครับ เวลาที่เราเห็นนักแสดงให้สัมภาษณ์ว่าการใส่คอร์เซ็ตมันทรมานมากแค่ไหน นั่นคือความรู้สึกจริง ๆ ของพวกเขา
ค่ะ
แต่เราต้องเข้าใจบริบทด้วยว่า นักแสดงมักจะได้รับคอร์เซ็ตที่ตัดเย็บแบบเร่งด่วน ไม่ได้พอดีตัวเป๊ะๆ แล้วที่สำคัญคือ ไม่มีเวลา break in หรือใส่ให้คุ้นเคยกับร่างกายเหมือนที่ผู้หญิงสมัยก่อนทำ
อ๋อ เหมือนซื้อรองเท้าหนังคู่ใหม่มา แล้วต้องใส่เดินรอบบ้านให้มันนิ่มก่อน ถ้าใส่ไปวิ่งมาราธอนเลยวันแรกก็คงได้แผลเต็มเท้า
ใช่เลยครับ ดังนั้นประสบการณ์เจ็บปวดของนักแสดงในกองถ่าย เลยถูกนำเสนอราวกับว่า เป็นความจริงในประวัติศาสตร์สำหรับผู้หญิงทุกคน ซึ่งมันไม่ถูกต้อง
อืม
นอกจากนี้แพทย์ในยุควิกตอเรียเอง ก็มีส่วนอย่างมากในการสร้างความเชื่อที่เกินจริง พวกเขามักจะโทษว่าคอร์เซ็ตเป็นสาเหตุของสารพัดโรค ตั้งแต่วัณโรคไปจนถึงมะเร็ง โดยที่ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนมารองรับเลย
สรุปได้ว่าเรื่องราวของคอร์เซ็ตมันซับซ้อนกว่าภาพจำขาวดำที่เราเห็นกันมากเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องแฟชั่น หรือการกดขี่ แต่เป็นเรื่องของเทคโนโลยี สถานะทางสังคม สงครามความคิด แล้วก็โฆษณาชวนเชื่อทางการเมืองที่ส่งผลมาถึงทุกวันนี้เลย
ถูกต้องที่สุดครับ คอร์เซ็ตเป็นเหมือนดาบสองคม มันสามารถเป็นเครื่องมือที่อันตรายได้จริง ๆ ในกรณีสุดโต่งของ tight lacing แต่สำหรับผู้หญิงส่วนใหญ่ในยุคนั้น มันคือชุดชั้นในที่ใช้งานได้จริงและมีประโยชน์ ภาพลักษณ์ที่เลวร้ายของมัน ส่วนหนึ่งเกิดจากการตีความของคนยุคหลัง และอีกส่วนก็เกิดจากสงครามทางความคิดในยุควิกตอเรียเอง
พอเรามองย้อนกลับไปแบบนี้แล้ว มันก็น่าคิดนะคะว่าในยุคปัจจุบัน แม้ว่าคอร์เซ็ตที่ทำจากโครงเหล็กจะหายไปจากชีวิตประจำวันของเราแล้ว แต่แรงกดดันเรื่องความงามที่ทุกคนต้องเผชิญเนี่ย มันได้หายไปด้วยจริงเหรอคะ
นั่นคือคำถามที่สำคัญที่สุดครับ นักประวัติศาสตร์แฟชั่น Valerie Steele เคยพูดไว้อย่างน่าสนใจว่า คอร์เซ็ตไม่ได้หายไปไหน แต่มันถูกทำให้กลายเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นจากภายในหรือ internalize มันน่าคิดนะครับว่า แรงกดดันจากโครงเหล็กภายนอก จะถูกแทนที่ด้วยแรงกดดันภายในที่มองไม่เห็น ที่บีบให้เราต้องควบคุมอาหาร ออกกำลังกายอย่างหนัก หรือแม้แต่ทำศัลยกรรม เพื่อให้ได้หุ่นในอุดมคติของยุคสมัยใหม่ และท้ายที่สุดแล้ว เราเป็นอิสระจากมันจริงหรือ